มา เออสวยสุดยอด เออไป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 เออขุนพัน
ไหนเบอร์ 100
แม่งลง
108
พุงนางหมดเว้ย
เบอร์เลยครับอยู่ไหน ดูเบอร์หน้ารถของท่านด้วยครับ
น้องต่อดีทีมนะครับจากดีพีช็อปนะครับ
ขึ้นรถเลยครับเฮียขึ้นรถมาเลยครับ โอ้ย120เดี๋ยว
รถขึ้นเลย เออสวย มาต่อไปเป็นเก้าชั้นเอ็นดูโร่นะครับ
111
จากทีมงานเก้าชั้นเอ็นดูโร่นายตะพัน
111 112 112 113
อะไรโอ้อะไรแต่งวิบากปีโอ้โหเป็นไงเว้ย เจ๋วปะ ออกเลย เออพร้อมมาออกเลย ลังสิตเอนดูโร่นะครับ